หนุ่มกะลาพูดถึงพี่ชายน้องสาวหลังแท็กทีมโพสต์แสไพายจูนเพนชุลีกลาง Facebook. เฟซบุ๊กเผยเขาแค่ออกตัวมาปกป้องผมความเคลื่อนไหวล่าสุดของกรณีนักร้องดังหนุ่มกะลาออกมาไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กยอมรับว่าแยกกันอยู่กับภรรยามาสองปีพร้อมขอโทษและน้อมรับความผิดทั้งหมดและในเวลาต่อมาน้องสาวหนุ่มกะลานั้นก็ได้ออกมาโพสเฟซบุ๊กแซะจูนเพนชูลีว่า รักและซัพพอร์ตจิตใจหนุ่มซังเหมือนเดิมมันเรื่องในครอบครัวเขามันละเอียดอ่อนไม่ควรออกมาเปล่าประกาศเรื่องในบ้านด้วยซ้ำมันก็เจ็บปวดกันทุกฝ่ายแต่แค่เป็นคนสาธารณะไงอินได้ไม่ว่าผิดหวังได้ไม่ว่าสิทธิบุคคลแต่อย่าโหนคนในครอบครัวพวกเราละกันเนอคิดแทนครอบครัวคนอื่นไปหมดรู้ลึกรู้ดีกว่าคนในบ้านสุดไม่เคยโพสต์ให้ร้ายหรือทำร้ายใครนะแต่นี่มันที่ผมแม่คนดีและยังมีแฮชแท็กทิ้งท้ายด้วยว่า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอันนี้ทีมครอบครัวฝั่งเราญากเราไม่มีใครทีมน้นเลยงงปากเพระทนมานานออกไปสักทีเถอะค่ะและล่าสุดหนุ่มกะลานั้นก็ได้เปิดปากแล้วหลังน้องสาวโพสต์แซบที่สไปยยจูนเพนชุลีหลังที่ชายเตรียมตัวอย่าโดยช่วงหนึ่งในรายการโหนกระแสหนุ่มกะลาได้เปิดใจผ่านโฟนอินว่าก็ยอมรับความผิดทั้งหมดครับที่เกิดขึ้นแล้วก็ยอมรับความผิดทุกๆก,กรณีที่อยู่บนโลกโซเชียลด้วย เช่นทางครอบครัวของผมที่กำลังเริ่มโดนทัวลงหรือแม้แต่บุคคลที่สามที่กำลังเป็นประเด็นคือผมเป็นคนผิดผมยอมรับผิดเพียงผู้เดียวอย่างเรื่องครอบครัวของผมจุดเริ่มต้นของการที่คนออกตัวมาปกป้องผมหรือว่าน้องสาวผมพยายามจะโพสต์ว่าผมเป็นอย่างนู้นอย่างนี้มันเกิดมาจากความผิดที่ผมเป็นคนลงมือผมเป็นคนเริ่มต้นผมเลยไม่อยากให้สิ่งเหล่านี้ไปถึงเขาแล้วผมว่ามันคือผมคนเดียว ถ้าผมไม่ทำสิ่งเหล่านี้มันจะไม่เกิดผลกระทบต่อคนอื่น